ใต้แป้น STORY
D'Angelo Russell หนึ่งใน point guard ดาวเด่นของ NBA เขาเป็นหนึ่งใน point guard ที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน วันนี้เราจะมารู้จักเขาให้มากขึ้น D'Angelo Russell เกิดวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ในปี 1996 ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 28 ปี เขามีส่วนสูง 6 ฟุต 3 หรือ 191 เซนติเมตร น้ำหนัก 193 ปอนด์ หรือ 88 กิโลกรัม ชีวิตในวัยเด็กของ D'Angelo Russell เนี่ย เขามีครอบครัวอันอบอุ่น เขามีพี่น้อง 4 คน ซึ่งพี่น้องของเขาอันโตนิโอและเรชอ ก็เป็นนักบาสเช่นกัน บ้านของเขาเนี่ยพี่ๆน้องๆเนี่ยมักจะเล่นบาสแข่งกัน มักจะเล่นบาสข่มกัน เลยทำให้ D'Angelo Russell บ้าจะเล่นบาสตั้งแต่ในวัยเด็ก และก็เวลาเจ้าตัวเข้าเรียน high school เขาเป็นดาวเด่นที่ high school ก่อนที่ฟอร์มของเขาเนี่ยจะไปเตะตาแมวมอง และถูกดึงเข้าไปเรียนที่ Montverde Academy ที่นั่นเขาได้พบกับเพื่อนร่วมทีมคนปัจจุบัน นั่นคือเบนซิมอน ต้องบอกว่า D'Angelo Russell ในสมัยที่เจ้าตัวเล่นที่ high school เขามีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่น เขามีผลงานอยู่ที่ 19.3 คะแนนโดยเฉลี่ย 4.7 assist 3.6 rebound เขาพา Montverde ชนะ 45 แพ้แค่ 2 เท่านั้นเอง เขาเป็นหนึ่งใน point guard ที่มากพรสวรรค์ในวัยเด็ก เขาเป็นคนที่จ่ายบอลดี IQ เกินกว่าเด็กทั่วไป และการจบสกอร์ด้วยการชูตหรือการจบที่ห่วง เขาทำมันได้อย่างเฉียบคม ในสายตาแมวมองของ D'Angelo Russell ในวัยเด็กนะครับ ESPN เนี่ยจัดเขาอยู่ในอันดับที่ 13 ของประเทศ แต่มองลึกลงไปเนี่ยในตำแหน่ง point guard เขายืนอันดับที่ 1 ของประเทศ และก็ Rival Sport ให้เขาเป็นผู้เล่น 5 ดาว ซึ่ง D'Angelo Russell ในระดับมัธยม เขาติด McDonald All American Game และได้เป็นผู้เล่น Jordan Brand Classic เขาได้ทุนจากมหาวิทยาลัยมากมาย เขาเลือกที่จะเรียนต่อที่ Ohio State ในปีหนึ่งเท่านั้นเขาก็มีฟอร์มเฉิดฉาย D'Angelo Russell มี 19.3 คะแนน 5.7 rebound 5 assist และ 1.6 steal ทำให้เจ้าตัวเนี่ยได้รับรางวัล Jerry West Award First Team All Big Ten และ Big Ten Freshman of the Year หลังจากเจ้าตัวเนี่ยโชว์ฟอร์มเด่นในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ เจ้าตัวตัดสินใจเข้า draft ใน NBA และก็เป็นลอสแอนเจลิสเลเกอร์ที่เลือก D'Angelo Russell หนึ่งในการ์ดมากพรสวรรค์ เขาเป็น draft รอบแรกในอันดับที่ 2 ในปี 2015 ในช่วงเวลานั้นเนี่ยที่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยเป็นช่วงเวลาขาลงเลยก็ว่าได้ โคบีไบรอันอยู่ในวัย 37 แล้ว เพื่อนร่วมทีมเป็นเหล่าดาวรุ่ง เรียกว่าเป็นทีมแท้งหนึ่งทีมเลยก็ว่าได้ D'Angelo Russell เลยได้รับโอกาสมากมาย และเจ้าตัวก็คว้ามันไว้ได้ เขามี 13.2 คะแนนโดยเฉลี่ย 3.3 แอสซิสต์และ 3.4 รีบาวด์เขาติด All Rookie Second Team ในปีที่ 2 ของเจ้าตัวเนี่ยก็ยังสามารถรักษาฟอร์มเก่งกับลอสแอนเจลิสเลเกอร์ได้ แต่ว่าวุฒิภาวะและความยังไม่โตของ D'Angelo Russell มันเป็นภัยร้ายของเจ้าตัว เจ้าตัวเล่นที่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์และมีปัญหากับนิกยัง เจ้าตัวเนี่ย ขี้เล่น ขี้แซว ขี้อำเขาแอบอัดคลิปเสียงนิกยังคุยกับผู้หญิงคนอื่น ซึ่งนิกยังเนี่ยกำลังมั่นหมายกับอีกี้แรปเปอร์สาวชาวออสเตรเลีย เรื่องนี้พอคลิปเสียงมันหลุด คลิปมันหลุดออกมา มันเลยทำให้ locker room ของลอสแอนเจลิสเลเกอร์ระเบิด ไม่มีใครไว้ใจ D'Angelo Russell การเล่นถึงครอบครัวมันรุนแรงเกินไป NBA มันมีกฎเหล็กอยู่ว่า เรื่องใน locker room ไม่ควรรั่วไหลออกไปในสู่ที่สาธารณะ ซึ่งพอดีโลทำมันหลุดออกไป สถานการณ์กับเจ้าตัวกับทีมก็ไม่สามารถเป็นดังเดิมได้ D'Angelo Russell กลายเป็นคนที่เพื่อนเริ่มจะไม่เอา โค้ชในเวลานั้นเนี่ยอย่างสกอตต์บรูคได้บอกว่า D'Angelo Russell เป็นหนึ่งใน point guard ที่มีพรสวรรค์ ทักษะดี sense บอลดี แต่ว่าวุฒิภาวะวัยวุฒิของเขา เขาเป็นเด็กอายุ 20 แต่ นิสัยของเขาการวางตัวของเขาอย่างกับเด็กอายุ 14 ความไม่โตของเจ้าตัว และปัญหาภายในทีมทำให้เขาไม่สามารถอยู่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ต่อได้ ในฤดูกาลถัดมาในปี 2017 นะครับลอสแอนเจลิสเลเกอร์ได้เทรด D'Angelo Russell ย้ายไปสู่บรุกลินเน็ตเพื่อรอดึงเด็กดาวรุ่งคนใหม่อย่างลอนโซบอลมาทดแทนการขาดหายไปของ D'Angelo Russell ดีโลหลังจากย้ายไปบรุกลินเน็ตก็โดนบาปกรรมเข้าสิงฤดูกาลแรกที่มาถึงเขาบาดเจ็บหัวเข่าซ้ายต้องเข้ารับการผ่าตัดทำให้ฤดูกาลแรกกับบรุกลินเน็ตเจ้าตัวมีฟอร์มลุ่มลุ่มดอนดอนในฤดูกาลที่ 2 กับบรุกลินเน็ตเจ้าตัวเริ่มจะปรับตัวได้และก็เป็นปีที่เจ้าตัวเฉิดฉายเลยก็ว่าได้เขามีผลงานที่โดดเด่นกับบรุกลินเน็ตในฤดูกาล 2018 ถึงปี 2019 เขามี 21.1 คะแนนโดยเฉลี่ย แล้วก็ 7 แอสซิสต์และ 3.8 รีบาวด์เขาพาบรุกลินเน็ตจากทีมท้ายตารางขึ้นมาสามารถเข้าสู่รอบเพย์ออฟได้ทำให้เจ้าตัวเนี่ยถูกคัดเลือกเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์ หลังจากเล่นดีกับบรุกลินเน็ตแล้วเนี่ย เจ้าตัวก็โดนเทรดไปต่อ ย้ายไปสู่โกลเด้นสเตทวอริเออร์เล่นได้แป๊บเดียวเท่านั้นเทรดกับเควินดูแลนต์และพอย้ายมาที่โกลเด้นยังไม่ทันเฉิดฉายอะไรมากนัก หลายคนเนี่ยก็งงนะ ทีมมีเคอรี่อยู่แล้ว จะเอาดีโลมาทำไม แต่สุดท้ายมันเป็นเกมของผู้บริหาร เขาเอาดีโลเทรดมา และก็เทรดต่อแลกกับแอนดรูวิกกิน ซึ่งเป็นเทรดที่ดีมากๆกับโกลเด้นและวิกกินก็พาทีมประสบความสำเร็จในภายหลัง ส่วนดีโลหลังจากย้ายไปที่มินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเขาไปผนึกกำลังกับคาร์ลแอนโทนีทาวน์ณเวลานั้นทิมเบอร์วูฟเป็นทีมท้ายตาราง ยังไม่สามารถเข้าเพย์ออฟได้ เขาเล่นกันอยู่ 2-3 ปี จนได้แอนท์แมนเข้ามาเสริมทัพ เป็นบิ๊กทีดีโลแอนท์แมนคาร์ลแอนโทนีทาวน์เมื่อ 3 ประสานเล่นกันอย่างลงตัว เขาสามารถพาทิมเบอร์วูฟเข้าสู่รอบเพย์ออฟได้อีกครั้ง และก็หลังจากนั้นเนี่ย ชีพจรก็ลงเท้า ดีโลถูกเทรดกลับบ้านเก่าที่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ในปี 2022 ฤดูกาลนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เลเกอร์ต้องการผ่าตัดทีมใหม่ ดีโลเล่นได้ดีในช่วงแรก เล่นได้ดีในฤดูกาลปกติ สามารถพาลอสแอนเจลิสเลเกอร์เข้าสู่รอบเพย์ออฟได้ ในรอบเพย์ออฟเขาต้องเจอทีมพลังหนุ่มอย่างเมมฟิสกิลลี่ซึ่งดีโลก็เป็นหัวใจสำคัญ พาลอสแอนเจลิสเลเกอร์ผ่านซีรีส์นั้นมาได้ รวมถึงรอบที่ 2 เจอกับโกลเด้นสเตทวอริเออร์ได้วัดฝีมือกับเคอรี่ และดีโลก็พาเลเกอร์ผ่านมาอีกหนึ่งด่าน รอบชิงแชมป์สาย ถือว่าเป็นประสบการณ์เพย์ออฟที่ไกลที่สุดของเจ้าตัว ต้องมาเจอกับเดนเวอร์นักเก็ตกระดูกชิ้นโตในเวลานั้น ดีโล ฟอร์มที่เคยแจ่มแจ๋วในก่อนหน้านี้ เรียกว่าหายไปในกลีบเมฆในรอบเพย์ออฟรอบชิงแชมป์สาย เขาเล่นแทบไม่ได้เลย ก่อนจะแพ้เดนเวอร์นักเก็ตไป 4-0 เกม ฤดูกาลต่อมา เจ้าตัวก็เล่นได้ดีประมาณนึง และในเพย์ออฟเจอเดนเวอร์อีกแล้ว เขาก็ไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งในเพย์ออฟได้ หลังจากฤดูกาลต่อมาในปี 2024 ถึงปี 2025 ลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ย ทีมมันก็ลุ่มๆดอนๆ ทีมก็ต้องเลือกระหว่างดีโลกับออสตินลีฟ ออสตินลีฟก้าวขึ้นมาได้โดดเด่น และเคมีในทีมมันดูจะจูนกันไม่ติด ก่อนที่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์จะลดระดับ D'Angelo Russell กลายไปเป็นผู้เล่นตัวสำรอง ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีม และก็แฟนๆก็คาดเดาว่าเขาเนี่ยน่าจะโดนเทรดออกจากลอสแอนเจลิสเลเกอร์ สุดท้ายแล้วที่คาดการไว้ก็เป็นจริง เขาถูกเทรดไปอยู่บรุกลินเน็ตบ้านเก่าอีกหนึ่งครั้ง แลกกับดอเรียนฟินนี่สมิธเชคมิลตัน ซึ่ง มันเป็นชีวิตใหม่ของ D'Angelo Russell เขาได้กลับไปอยู่ในทีมแท้งไปอยู่ในทีมที่ไม่มีความกดดัน ได้มีอิสระในการเล่นบาสเกตบอลอีกครั้งหนึ่ง เอาละณเวลานี้เราก็ได้แต่เอาใจช่วย หวังว่า D'Angelo Russell คนที่แฟนๆเนี่ยถ้าใครตามดูเขานะ ไปดูในช่องของเขาเนี่ยเขาซ้อมอย่างหนักมาตลอด แต่เวลาเจอเลเกอร์เจอเกมบีบๆ เจ้าตัวอาจจะเสียสมาธิไปหน่อยนึง หวังว่าการซ้อมหนักไปอยู่บรุกลินเน็ตทีมที่ไม่กดดัน เจ้าตัวน่าจะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง ใครเป็นแฟนดีโล ช่วยกันส่งกำลังใจ หวังว่าเจ้าตัวจะกลับมาโชว์ฟอร์มเก่ง และเป็นผู้เล่นออลสตาร์ได้อีกครั้ง เอาละครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ หวังว่าเราเนี่ยจะได้ผลิตเรื่องราว story นักบาสที่ท่านชอบ ออกมาเล่าให้ท่านฟังอีก มีเรื่องราวนักบาสคนไหนที่ท่านอยากรู้ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
ใต้แป้น STORY